ตีว่า10 ปีให้หลังมานี้
ฮะ
ความรู้แพทย์มันเพิ่มขึ้นมาใหม่
ฮะ
เยอะมากนะฮะ อันที่หนึ่งก็คือ โรคเรื้อรังที่เราคิดว่ามันเป็นคนละโรคคนละโรคหัวใจเบาหวานความดัน โรคไขมันในเลือดสูงโรคสมองเสื่อมโรคไตเรื้อรัง
ก็คิดว่าคนละโรคนะผมก็ยังคิดว่าเป็นคนละโรคอยู่
ไม่ข้อมูลปัจจุบันนี้ มันออกมาในแนวว่าแท้จริงแล้วพวกนี้เป็นโรคเดียวกันแล้วมีสาเหตุมาจากที่เดียวกัน
อ่ะ
คืออาหารที่กินและวิธีใช้ชีวิต
อ่ะ
แก้ที่เดียวอาหารและการใช้ชีวิต โรคพวกนั้นจะหายหมดอันนั้นเป็นเรื่องที่หนึ่งซึ่งเป็นความเปลี่ยนแปลงที่
ครับ ครับ
ใหญ่
หมอแต่ผมเป็นอันนี้หมอผมจะเจอหมอคนละคนหมดเลยนะที่หมอเล่าเนี่ย
ใช่ใช่ ไปเจอคนก็ได้ยามาสองสาม
อ่า
ผมมีคนไข้คนมันจะบอกให้ ยา25 ตัว
อวัยวะใดก็เจอหมอคนนั้นใช่ไหมใช่ไหมฮะอันนั้นเป็นระบบของที่เราเห็นกันอยู่
ใช่ใช่ เป็นระบบการแพทย์แผนปัจจุบันซึ่งแนวคิดที่ว่าโรคเรื้อรังทั้งหลายเป็นโรคเดียวเนี่ย
ฮะ
แล้วแก้ที่เดียวเนี่ย มันเหมือนกับถ่ายอำนาจจากหมอมาให้ประชาชนเลยนะมาให้คนไข้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ มันไม่ได้หายเพราะหมอมันต้องหายเพราะตัวคุณ
ถูกต้องตอนนี้วงการแพทย์นี่เป็นเอกฉันท์นะไม่ว่าจะเป็นโรค
เอกฉันท์เลย
มะเร็งสมาคมมะเร็งอเมริกันเนี่ยแนะนำเลยอาหารสำหรับผู้ป่วยมะเร็งเพื่อป้องกันและรักษามะเร็งต้องเป็น plant based คือพืชเป็นหลักนะฮะ
อืม
สมาคมโรคไตเขาเรียกว่ามูลนิธิโรคไตอเมริกันนะ National Kidney Foundation NKF เขารณรงค์เขาเรียก
ครับ
Meatless Monday บอกให้คนโรคไตเรื้อรังทุกคนนัดหมายกันวันจันทร์เนี่ยไม่ต้องกินเนื้อสักวัน
สัปดาห์หนึ่งขอสักวัน อ่า
<laughs> คือแงะพื้นที่เข้าไปสักหน่อยก่อนเพราะทุกวันนี้เนื้อสัตว์มันเป็น 80% ของแคลอรี่ของคน
ครับ
อเมริกันนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพืชเป็นหลักหรือพืชให้เยอะๆเนี่ยเอกฉันท์คือหลักฐานนี่มันไปในแนวว่าการแพทย์ในวันข้างหน้ามันเป็นโรคเรื้อรังซึ่งวิชาแพทย์ยังไม่รู้วิธีรักษานะฮะ
อืม
แต่ว่าพอเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนการใช้ชีวิตมันรักษาได้เพราะฉะนั้นการรักษาโรคเรื้อรังเดี๋ยวนี้อย่างที่ฮาร์วาร์ดเพิ่งทำวิจัยไปโรคความดันเลือดสูงนะไม่ให้คนไข้มาโรงพยาบาลนะ ให้อยู่ที่บ้าน
ไม่ต้องมารับยามาตรวจอะไรเลยเหรอ
ไม่2 อาทิตย์วัดความดันขึ้นอินเทอร์เน็ต
โอเค
แล้วพยาบาลก็ดูในอินเทอร์เน็ต
ครับ
แล้วก็คุยกันว่าให้ทำยังไง
อืม
เพิ่มยาลดยา
ครับ
วิธีนี้สมัยก่อนโรงพยาบาลที่ดีที่สุดนะ วงการแพทย์รู้การรักษาความดันคนไข้ขยันมาหาขยันกินยาเราจะคุมความดันได้ 50% หมายความว่า100 คนเราคุมได้50 คน
ครับ
อันนี้เรียกว่าสถิติยอดเยี่ยมเฉลี่ยคือ 32% 100 คนหมอคุมได้ 32%
คือมารับยากินตามคำสั่งเป๊ะ
แต่งานวิจัยที่ฮาร์วาร์ดทำที่บอสตันเนี่ย สามารถคุมความดันได้ 83% นะ
โอ้
เพราะฉะนั้นแนวโน้มการดูแลรักษาโรคเรื้อรังมันต้องเจ้าตัวเป็นคนทำหมอเป็นแค่ผู้แนะนำอยู่ห่างๆซึ่งผมว่ามันเป็นนิมิตที่ดีนะ
อืม อืม
คือเขาก็โยนความรับผิดชอบกลับมาให้
ฮะ ให้ตัวคนไข้
ตัวคนไข้
ไม่ใช่ ผมใช้ชีวิตไงก็ได้แต่หมอต้องเอายามาให้ผมเป็นปกติให้ได้แต่ผมจะกินตามใจทุกอย่างอะไร
แล้วมาชอบมาบอกเอายาดีๆนะหมอฉันเบิกได้
อ๋อ
แล้วยังมีอีกนะ เอาปี๊บมาด้วย
ฮะ
เอาปี๊บมาวางตรงหน้าเลย ยาเต็มปี๊บเลย เนี่ยหมอเขาให้มาผมไม่กินหรอกคุณหมอเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหมยาเนี่ย คือความที่ยามันเบิกได้
มันคือเบิกอุตลุดกินอุตลุด
นะยาแพงๆทั้งนั้นแหละ
ครับ
แต่ว่าเบิกมาแล้วก็กินบ้างไม่กินบ้างแล้วยามันก็เหลือเต็มปี๊บ
อ๋อ อ๋อ
ดื่มสิ่งดีๆกับมังคุดไซเดอร์ สุคินาดริงก์